สวัสดีครับวันนี้เกมบลีผมครับ Mister K วันนี้ครับมีข่าวสารของตัวละครดาวแดงใหม่ของเดือนเดือนนี้ครับได้อัปเดตเข้ามาแล้วครับ ซึ่งตัวละครดาวแดงของเดือนเดือนนี้ตอนแรกก็หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นไอเจ้าเลิฟหรือเปล่าเลิฟตัวละครอาธรรมดาเก่าๆตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่ครับเดือนเดือนนี้ครับเป็นตัวละครดาวแดงที่ ไม่มีใครคิดฝันเลยว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ครับก็คือ สามตัวละครนี้ครับ ฮิเมจัง ซุยฟง โยรุอิจิครับ จะมีการอัปเกรดให้สามารถขึ้นดาวสีแดงได้ครับ ค่อนข้างจะแจ่มมากๆเลย ซึ่งเราสามารถอัปเกรดขึ้นดาวสีแดงได้นั้นในวันที่ สิบสาม บ่ายสองโมงนะครับ เน้นย้ำ สิบสาม บ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะแปลกมากๆ แต่ก็รู้สึกว่าแจ่มมากๆเช่นเดียวกันนะครับ ดูค่าพลังกันเลยครับเริ่มจากซุยฟงครับ ซุยฟงนั้นเป็นสายตี skill นะครับ พออัปเกรดขึ้นเป็นดาวสีแดงปุ๊บ จะมีค่าพลังโจมตีของ skill ครับ อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบห้า ซึ่งทำให้ซุยฟงนั้นเป็นตัวละครที่ตีแรงที่สุดในเกมแล้ว ด้านของสายตี skill นะครับ เพราะในปัจจุบันตอนนี้ตัวละครที่มีค่าพลังของการตี skill เยอะที่สุดก็คืออิจิโกะห้าปี อิจิโกะห้าปีนั้นมีค่าพลังของการตี skill อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสาม แต่ซุยฟงนั้นพุ่งไปถึง แปดร้อยยี่สิบห้า ครับ ทำให้ซุยฟงนั้นเป็นตัวละครที่มีค่าพลังของการตี skill เยอะที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ โอ้โห อัปเกรดขึ้นดาวแดงปุ๊บ damage แรงเวอร์เวอร์แน่นอนครับ skill link ดั้งเดิมครับก็คือจะฮิวเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อผ่านฉากแต่พออัปเกรดขึ้นเป็นดาวสีแดงปุ๊บ จะมี skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าลิงก์ก็ดีนะ ลิงก์ฮิวเลือดและก็ลดเวลาของ skill นะครับ ถือว่าลิงก์ดี และ damage แรงขึ้นโคตรๆครับซุยฟง ต่อไปก็คือโยรุอิจิครับ โยรุอิจินั้นในปัจจุบันนี้ตอนนี้ที่ยังไม่สามารถอัปเกรดขึ้นดาวแดงได้นั้น ปัจจุบันมันก็ถือว่ายังเก่งอยู่นะ เป็นตัวละครสายตีธรรมดาที่ค่อนข้างจะผิวมากๆ วิ่งไวกระโดดหลบไว ตีวงกว้างมากๆครับ แต่พอมีการอัปเกรดขึ้นดาวสีแดงปุ๊บ มันจะมีค่าพลังโจมตีของ skill ครับมากที่สุดในเกมเช่นเดียวกัน ในด้านของสายตีธรรมดา ซึ่งในปัจจุบันนะครับตัวละครที่ตีแรงที่สุดในเกมนั้นคือลิลูกะมีค่าพลังอยู่ที่ แปดร้อยสี่ แต่โยรุอิจินั้นมีค่าพลังสูงสุดอยู่ที่แปดร้อยหก นะครับ ถือว่าเยอะที่สุดแล้วในเกมตอนนี้ เราจะไม่นับรวมกับพวกอา skill อาร์ บี ในการเพิ่มพลังเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะไม่รวมพวกนั้นนะ เราจะดูแค่ค่าพลังพื้นฐานนะครับ ค่าพลังพื้นฐานของโยรุอิจินั้นมากที่สุดในเกมแล้ว ด้านของสายตีธรรมดานะครับ อยู่ที่ แปดร้อยหก ว้าว พออัปเกรดขึ้นดาวแดงปุ๊บ อื้อหือ มันตีแรงโคตรๆแน่นอน ส่วน skill ลิง skill ลิงดั้งเดิมก็โคตรดีอยู่แล้วครับ ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลิงดั้งเดิมโคตรดีเลยเพิ่มตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พออัปเกรดขึ้นดาวสีแดงปุ๊บ skill ลิงจะมีก็คือ จะกันช็อต ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันห่วยแตกโคตรๆ <laughs> คือเอาตรงๆนะโยรุเนี่ยมันเก่งนะ คือแบบร่างสีดาวทองมันเนี่ยมันคือมันยังเก่งอยู่ แต่พออัปเกรดขึ้นดาวแดงปุ๊บ ค่าพลังก็ดี แต่พอดู skill ลิงเนี่ย ที่เป็น skill ลิงในด้านของการกันช็อตเนี่ย หรือการไฟฟ้าเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทำให้รู้สึกว่า แย่ <laughs> แย่มากๆเลยอ่ะ คือทำไมต้องใส่กันไฟฟ้ามาด้วยอ่ะ โอเคช่างมันเถอะ อาจจะเป็นเพราะกลัวว่าถ้าสมมุติใส่พวกถึกขึ้น หรือพวกฮิวเลือด หรือใส่อะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่พวกกันไฟกันไฟฟ้าพวกนี้ถ้าใส่มาโยรุมันจะเก่งเกินหน้าเกินตาเกินไปหรือเปล่า เขาคงคิดประมาณนั้นเนาะ เลยใส่ไอ้เจ้ากันไฟฟ้ามาเพื่อให้ความเก่งกาจมัน drop ลงมาหน่อยนึง แต่ยังไงยังไง ถ้าเราตัดเรื่องที่ว่ากันไฟฟ้าออกไปนะครับ ถือว่ามันเป็นตัวละครที่ตีแรงมากๆ และก็เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะ โยรุอิจิครับ ต่อไปคือ ฮิเมจังครับ ฮิเมจังก็เป็นสายตี skill นะครับ มีค่าพลังโจมตีของ skill ครับ อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด โอ้โห แปดร้อยยี่สิบเอ็ด คือมันใกล้เคียงกับพวกซุยฟง อิจิโกะเลยอะคืออิจิโกะห้าปี แปดร้อยยี่สิบสาม ซุยฟง แปดร้อยยี่สิบห้า ฮิเมจัง แปดร้อยยี่สิบเอ็ด โอ้โห มันคือตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีของ skill ดั้งเดิม แรงโคตรๆนะครับ เน้นย้ำครับ เราดูแค่ค่าพลังโจมตีดั้งเดิมนะครับ เราไม่ดูด้านของพวกอาร์บีในการเสริมเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะถ้าพวกนั้นยังไงยังไงอิจิโกะก็แรงกว่าเนาะ แล้วก็มี skill อาร์ บี ดั้งเดิมก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ พออัปเกรดขึ้นดาวแดงปุ๊บจะมีการถึกขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า อืม ก็ได้อยู่แหละมั้ง ลดเวลา cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถึกขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหรอ ก็ถือว่าได้อยู่แหละ ซึ่งรู้สึกว่าฮิเมจังนั้นมันเป็นสายตีระยะ ใกล้ แต่ skill สองนั้นมันตีไกล ไม่รู้ว่าถ้าอัปเกรดขึ้นดาวสีแดงปุ๊บ อา skill สองมันจะเปลี่ยนเป็นการตีใกล้หรือเปล่า เพราะมันมีตัวละครบางตัวที่ตอนนี้ พออัปเกรดขึ้นดาวสีแดงปุ๊บ จาก skill ตีไกลมันกลายเป็นตีใกล้หรือ skill สีแดงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้าอัปเกรดขึ้นดาวแดงปุ๊บ มันจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้หรือเปล่า แต่รวมๆครับ รวมๆเลยก็คือสามตัวละครเนี้ย พออัปเกรดขึ้นดาวสีแดงได้ พอมีการอัปเดตให้อัปเกรดได้ปุ๊บ มันเก่งขึ้นแบบโคตรๆใครมีแนะนำปั้นด่วนๆเลย เพราะมันจะเก่งขึ้นมากๆ ยูรุอิจิตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีธรรมดาสูงที่สุดในเกม ซุยฟงเป็นตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีของ skill สูงที่สุดในเกมนะครับ โอ้โห โคตรว้าวเลยครับ โอ้เดือนนี้สุดยอดเลยฮะ ต่อไปครับก็คือแพ็ครายเดือนไอ้แพ็คเติมตังค์สิแพ็คเติมตังค์ของสายเปย์นะครับมาแนะนำกันหน่อยเผื่อใครจะเปย์นะครับ แพ็คของเดือนเดือนนี้ครับก็คือแพ็คของคิระอิซาเน่ครับและก็อิบะนะครับก็เป็นตัวละครดาวแดงเนาะ ซึ่งแพ็คนะครับจะมาในวันที่สิบสามบ่ายสองโมงเดือนนี้ ถึงสิบสามบ่ายสองโมงเดือนหน้านะครับสิบสามเดือนนี้ถึงสิบสามเดือนหน้านะครับซึ่งแพ็คสามแพ็คนี้ครับราคาจะอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับซึ่งราคาสูงอยู่ ถ้าน้องๆหนูๆจะเติมยังไงก็พูดคุยกับผู้ปกครองก่อนนะครับว่าจะเติมเนาะเพราะแพ็คมันราคาแพงนะครับพูดคุยกันก่อนเนาะ เริ่มจากแพ็คแรกครับก็คืออิซาเน่ครับแพ็คแรกนั้นก็จะได้เพชรหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกยี่สิบสองโฮเคคุสามอันแล้วก็อิซาเน่หนึ่งตัวนะครับ อิซาเน่นั้นเป็นสายอาไฮบริดครับหรือสายกลางนะครับคือจะเล่นตีธรรมดาก็ได้ตี skill ก็ได้นะครับ skill link ก็คืออาจะฮิวเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อผ่านฉาก และถ้าหากเลือดเต็มนั้นจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งสองด้าน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ถือว่า skill link ก็ได้อยู่พอได้อยู่นะครับแต่ก็ไม่ค่อยว้าวเนาะ ต่อไปคืออิบะอิบะนั้นเป็นสายตีธรรมดานะครับมีพลังโจมตีธรรมดาอยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบแปดก็ถือว่าไม่เยอะมากเนาะ skill link ก็คือจะเพิ่มเลือด <laughs> skill link เพิ่มเลือดเพียวๆไปสามร้อยยี่สิบและก็จะถึกขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างจะ ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คีระคีระนั้นก็เป็นสายกลางครับก็คือจะเล่นตี skill หรือตีธรรมดาก็ได้เป็นสายกลางเนาะ ส่วนลิงครับลิงของคีระค่อนข้างจะดีโคตรๆเลยคือจะเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ถึกขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครจะซื้อผมแนะนำเลยคีระอันดับหนึ่งควรซื้อสองอิซาเน่สามอิบะนะครับเรียงตามนี้นะ แต่ถ้าใครจะซื้อเพื่อจะหาเพชรซื้อแพ็คไหนก็คุ้มนะครับเพราะมันได้ตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกยี่สิบสองและถ้าหากเอามาอัพตัวละครอีกก็ได้ไปห้าสิบบวกเจ็ดสิบห้าและก็บวกเจ็ดสิบห้านะครับหลังที่อัพเกรดขึ้นดาวแดงแล้วเนาะก็ถือเป็นแพ็คเติมตังค์ที่คุ้มนะครับถ้าคุณต้องการจะเปย์นะแนะนำคีระก่อนนะครับ ข่าวสารก็มีประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลิงก์ใต้คลิปนะสวัสดีครับ